อ้าวพี่ทำอะไรกินพี่
ฮะ
ทำอะไรพี่
อ๋อทำกับข้าวหน่อยครับ ทำกับข้าว
ทำอะไรพี่ไปเนี้ย
วันนี้ก็จะ <coughs> อันนี้ผัดบวบใส่ไข่ อันนี้ผัดพริก ถั่วฝักยาวกับไก่ <coughs> อันนี้เตรียมทอดแล้วก็ชูชีปลานิล
โอ้โห
กำลังทำอยู่ครับ
เอาบอกอร่อยทุกวันเลย
อะไรทุกวันหั่นนะ
ทำไม่ซ้ำกันเลยพี่ อ้าว
<laughs> มันเราก็เงี้ยเราทำได้แค่ไหนแล้วก็ทำกันนั้นเราไปซื้อเขามันไม่พอเราครอบครัวเรามันหลายคนไงจะเปิดร้านอยู่แล้วเนี่ยทำกินทุกวันอ่ะ
โอ้เปิดร้านเลยพี่ <laughs> สุดยอด
<laughs> อร่อยนะใช่ไหม
อร่อย โอ้ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อหมายถึงว่าโหไม่น่าไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ฮะ
มันนี่อร่อยขนาดนี้หรือว่าไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้
<laughs> ก็ เออคือ
ไม่ก็คือเห็นรสชาติต่างๆนะเพราะว่าเราอยู่ตามร้านอาหารมาไง
เออใช่
เคยอยู่ร้านอาหารเคยไปช่วงไปเป็นนักร้องเนี่ย ในครัวเขากุ๊กเขาทำอาหารไม่ทันก็รีบไปช่วยเขา แล้วก็เลยแบบจำวิชาเรื่องการปรุงรสชาติมา
โอ้โห
เพราะว่าไอ้ที่วิทย์รู้
ครัวขาดก็เราใช่ไหมพี่
ฮะ
ครัวขาดก็เราเหรอ
เขาขาก็เรา <laughs> เขาขา
แล้วรับรถไม่ทันเหรอพี่
วิ่งไปช่วยเขาอีกครับ
โอ้โหพนักงานไร้ตำแหน่ง
นี่มันมีอีกเนี่ยนะไอ้แขกกินแล้วไม่จ่ายสตังค์อีก
อ้าวแล้วเราจ่ายให้เขาหรือว่าไง
ไล่กระทืบ
เฮ้ย
เรื่องจริงเมื่อก่อนเป็นคนที่แย่นะเป็นคนที่ใจร้ายเหมือนกัน เดี๋ยวนี้ใจดีแล้ว
อายุผ่านไปแล้วพี่เนาะประสบการณ์เนาะ
อายุมันผ่านไปใจ อายุ
อะไรให้ไปได้ก็ให้อภัย
ใช่ อะไร โอเค เดี๋ยว หั่นก่อนนะครับรอสักครู่เดี๋ยวจะทำ จะดูการทำไหม
เอาสักหน่อยพี่สักหน่อยสักหน่อย
สักหนึ่งอย่างนะ
ให้ว่าที่ทำได้จริงหรือเปล่าหรือมา
เหรอ นี่ <coughs> สมัยก่อนตอนอยู่ที่ร้านอาหารนะ
ทำแกล้งถ่ายเฉย อ่าอ่า
ก็มันจะมีนี่มันเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เกี่ยวกับกรณีที่แบบแขกเขามากินก็แบบแขกงี่เง่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอ้ยแบบประเภทหม้ออยู่โลอ่ะเขาบอกอุ้ยไปเติมมะนาวเลยดิเด็กเสิร์ฟก็อ่ะขาดมะนาว เอาไปเติมน้ำปลามาหน่อยนี่คือแบบงี่เง่าอ่ะ
เออ
แกล้งเด็กอ่ะ เด็กก็ถือไอ้หม้ออยู่โลกลับเข้าไป
หมายถึงแขกแกล้งเด็กเหรอพี่
แขกแกล้งเด็กเพื่อให้เด็กเดินหลายรอบไอ้เด็กก็เดินหลายรอบแขกมันเยอะใช่ป่ะ
โอ้โห เออ
แขกมันเยอะก็เลย ก็ถือไอ้หม้ออยู่โลกลับเข้าไปในครัวทุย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 
เด็กเหรอพี่เด็กเสิร์ฟเหรอ
เด็กเสิร์ฟมันโมโหมันไง
เออ
แต่แล้วไม่ได้ปรุงอะไรหรอกแล้วก็ยกกลับมาให้แขกโอ้โหน้องสุดยอดมากอร่อยเลย
อย่าให้ผมจะกินข้าวได้ไหมเนี่ยพี่
อะไร เนี่ยเอาจริงมันเป็นแบบวิธีการแกล้งของคนอ่ะพอแกล้งเด็กมันโมโหเนาะเขาจึงมันเป็นอุทาหรณ์ไงเวลาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปแกล้ง เห็นไหมแกล้งเขาแล้วเดี๋ยวมันปัญหามันเกิด
เป็นทุกข์แก่ท่านทุกนั้นถึงตัวบ้างเนี่ยเนาะ
ถั่วต้ม
เออถูกต้องพี่โอ้ยเยอะที่เรา
<laughs> วันนี้ต้องใส่แว่นนะเพราะว่าผมอ่ะเป็นสายตามันสายตายาว สายตายาวแต่เวลาทำกับข้าวผมก็จะต้องแบบดูเดี๋ยวมันพลาดเพิ่มเดี๋ยวมันบาดมือเดี๋ยวทำให้ดูครับ